เพื่อน้อมแสดงความอาลัยยิ่ง พ่อแห่งแผ่นดิน พระบารมีอันแผ่ไพศาล พระองค์ทรงตรัสสอนพสกนิกรของพระองค์ว่า เมื่อต้องประสบเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่บางครั้งทำให้ใจหายใจคว่ำได้ จะต้องไม่เสียใจ เพราะจะทำให้เสียขวัญ เสียกำลังใจ ทำให้จนปัญญา คิดไม่ออก ทำไม่ถูก และที่สุดก็อาจผิดพลาดเสียหายได้ต่างๆ ทางที่ถูก จะต้องพยายามสงบใจ ทำใจให้ดี หายใจยาว เผชิญหน้ากับสถานการณ์ อย่างที่เรียกว่า ทำใจดีสู้เสือ ก็จะทำให้เกิดสติรู้ทัน พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด น้อมศิระกราน กราบพระยุคลบาท เสด็จสู่ฟากฟ้าสุราลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้.